สวัสดีครับตูนวีแกน Channel วันนี้ก็พาทุกท่านมาที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับผมกับงานนี้ครับผม ตำนานนักกีฬาซีเกมไทยหรือว่า Legend of the SEA Games Thai Athlete นะครับผมวันนี้ก็จะบอกว่าที่เนี่ยเขาจัดงานเป็นนิทรรศการ present ให้เห็นนะครับว่าที่ผ่านมาในประเทศไทยนักกีฬาทีมชาติที่สร้างชื่อเสียงให้แต่ละท่านนะคือเป็นใครบ้างนะครับผมอย่างที่เห็นนี่เลยนะฮะ นี่เลยครับผมแต่ประเด็นสำคัญของวันนี้ที่เราจะมาคือเราในฐานะนักเพาะกายใช่ไหมครับผมเราจะมาตามหานักเพาะกายทีมชาติชุดปัจจุบันทุกท่านเลยนะฮะที่แบบว่าใครเด่นๆนะครับผมเราก็จะเอามาเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องทางบ้านนะครับได้ฟังเขานะครับว่าเขามีแง่คิดหรือว่ามีอะไรจะฝากผู้ชมทางบ้านหรือเปล่านะครับผมถ้าพร้อมแล้ว บอกเลยครับว่าข้างหลังกำลังเดือดเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับผมคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติด้วยนะครับผมที่มาลงคัดเลือกวันนี้นะครับว่าแต่ละท่านจะได้ไปแข่งขันที่เวทีไหนในระดับนานาชาติปีนี้นะครับผมแล้วก็ผมจะพาไปดูแต่ละท่านดีกว่าว่ามีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรบ้างและบรรยากาศในงานโดยรวมเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับผม อันนี้พี่อ๋องนะครับผม พี่อ๋องเจ้าของศรีราชายิมนะครับเรียกว่าเป็นที่แรกเลยที่ตูนได้มาเรียนวิชาที่นี่นะครับผมเป็นคนที่สร้างสังคมของฟิตเนสที่แบบว่าอบอุ่นแล้วก็น่าอิจฉามากนะครับผมคนนี้เลยนะครับอดีตนักกีฬาทีมชาติด้วยนะครับผมเป็นคนที่ประกวดมานานมากครับดีใจมากที่ได้เจอพี่วันนี้นะครับขอบคุณครับเอสสวัสดีครับสวัสดีครับออกกล้องพี่ออกกล้องหน่อย นี่ก็เป็นพีเอสนะครับผมแชมป์โลกหลายสมัยเลยวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่มาคัดตัววันนี้
พร้อม 20% ครับผม พูดเล่น
ครับผม
ครับพร้อมเต็มที่ครับผม
อันนี้ก็เป็นอดีตแชมป์ประเทศไทยนะครับผมกวาดแชมป์รัวๆเลยจนรุ่นน้องนี่คือแบบไม่อยากเจอหน้าพี่เขาเลย
ครับผม ตอนนี้จะเป็นรุ่นชราแล้ว
เดี๋ยวก็ดูครับผมนี่ขนาดอันนี้มากี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่
ประมาณ 60-70% นะครับ
60-70% เอาแบบขำๆก่อน
ครับมันระยะเวลาน้อยด้วยแค่เดือนเดียวไงครับในเวลาได้เอน้อยไปหน่อย
ระยะเวลาน้อย ดูครับผมโหดขนาดไหนดูครับ จัดว่าเด็ดโอเคครับโอเคครับพี่ อีกหนึ่งท่านที่น่าสนใจนะครับผมเป็นอดีตแชมป์โลกครับเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้วก็แบบว่าคว้ารางวัลมารัวๆเลยฮะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะคว้าแชมป์โลกอีกหลายสมัยด้วยนะครับจ่าออสนั่นเองนะครับดูครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตูนครับ
ก็มาสภาพวันนี้ก็นวลๆอยู่ใช่ไหมครับพี่
นวลนวลธรรมดา
นวลๆวันนี้คือเน้นโชว์เนื้อเขาเรียกว่าวันนี้มาเป็นวันคัดตัวนะครับผมเพื่อจะให้เรารู้ว่าเราจะไปลงเวทีไหนแล้วก็เมื่อพี่เขาแน่ใจว่าเขาจะได้ลงเวทีไหนแล้วเขาจะมีเวลาในการแบบทำเนื้อใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ครับ
คัดไขมันออก
อ่าใช่ใช่
ใช่มันก็จะสภาพมันจะคมกริบเลยสภาพวันนี้ดูครับเห็นนะดู
บวม
ขนาด อันนี้คือนักเพาะกายจะเรียกกันว่าอ้วนนะครับเผื่อคนทั่วไปที่อยู่ทางบ้านจะไม่รู้นะครับผมอันนี้คือพวกเราเรียกกันว่าอ้วนแล้ว
บวมบวมบวมเอาบวมแล้วกัน
บวม แต่ถ้าถึงเวลาวันแข่งครับบอกเลยว่าเขี้ยวนี่คือเต็มเลยไขมันนี่คือดึงมานี่เป็นพลาสติกเลยนะครับดึงมาไม่ติดอะไรเลยแต่ดู
ก่อนอื่นเลยเริ่มก้าวเข้ายิมให้ได้ก่อนครับ
เอาตัวเองมาอยู่ในยิมให้ได้ก่อนท้อแท้มากๆเลยพี่
ก็พยายามลองเข้าหาคนที่เขามีความรู้ครับช่วยแนะนำเรามันจะได้ไม่ต้องงมเข็มในมหาสมุทรได้เรียนรู้ว่าคนที่เขามีความรู้มันก็จะต่อยอดของเรา พัฒนาไป ในทิศทางที่มันเร็วขึ้น
สำหรับผมนะฮะแค่เดินเข้าไปในยิมแล้วเจอคนหุ่นอย่างเงี้ยแค่นี้ก็หายท้อแล้วครับผมขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ไม่พลาดนะครับแชมป์ประเทศไทยที่อยู่ทางด้านข้างผมนะครับผมเรียกว่าอะไรที่แบบว่าอยู่มานานคว้าแชมป์รัวๆแล้วก็แบบว่าทุกคนเห็นหน้าเห็นตาไปนานครับผมคนแรกเลยครับนี่เลยพี่บังทศพลครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยดูแค่หุ่นผู้ชมทางบ้านน่าจะรู้สึกแบบว่าโอ้โหโอเคพี่วันนี้ผมไปสมัครฟิตเนสแล้วพี่ครับมีอะไรอยากฝากบอกน้องๆทางบ้านไหมครับที่เขาสนใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองครับ
อย่างแรกเลยก็อยากให้เรื่องของการดูแลเรื่องของอาหารการกินก่อนค่อยๆเริ่มทีละอย่างนะเพราะถ้าบางคนเนี่ยไปทำหลายๆอย่างรวมกันเนี่ยบางทีเขารู้สึกว่าทำได้ไม่ดีพอ
อยากมีหุ่นแบบพี่เนี่ยใช้เวลา3 เดือนได้ไหมครับ
ถ้าคุณวันนี้3 เดือนไม่ได้แน่นอนครับ
<laughs> พี่บังเล่นมากี่ปีครับผมประมาณ
20 ปีแล้วครับ
20 ปีโอ้ยไล่ๆกับตูนเลยนะหรือว่าการ diet อ่ะพี่เขาเป็นคนคุมแบบอาหารแม่นมากขนาดสร้างกล้ามยังกินข้าวแบบไม่ได้เยอะอะไรเหมือนคนทั่วไปเลยใช่
กลายเป็นนิสัยมากกว่าพอเราแข่งเราหยุดแข่งเนี่ย
ไหม มัน
มันก็กินเหมือนเดิมไขมันมันก็เลยไม่ค่อยขึ้นมาก
เห็นบอกว่าที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บด้วยใช่ไหมครับพี่
มีการบาดเจ็บใช่ครับก็หยุดเล่นไปหลายปี
อ๋อ กลับมาคือได้ขนาดนี้เลยผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะครับใครท้อใครหมดกำลังใจอ่ะดูพี่เขาเป็นตัวอย่างได้นะครับผมถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บจะอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วถ้ารักษาหายแล้วเราก็สามารถกลับมาเป็นอย่างนี้ได้
ใช่ครับเราเล่นให้ถูกวิธีนะฮะทานอาหารที่ดี
นะครับ อ่ะท่านต่อไปครับผมนี่แชมป์ประเทศไทย2
สวัสดีครับ
สมัยแล้วก็เป็นแชมป์ประเทศไทยคนล่าสุดแล้วเพิ่งติดทีมชาติสดๆร้อนๆป้ายแดงมีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหมครับผม
ครับผม ครับผม เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับผมก็คือ
ครับผม
คุมอาหาร
คุมอาหาร
แล้วก็พวกขยันออกกำลังกาย
ถ้ามีคนอยากเจอพี่พศเนี่ยจะไปเจอพี่พศได้ที่ไหนครับ
ที่โพสต์ฟิตเนสครับตรง
โพสฟิตเนส
ครับผมเส้นกาญจนาวงแหวนเซ็นเตอร์
กาญจนาวงแหวนเซ็นเตอร์ครับมันอยู่ใกล้พุทธมณฑลอะไรครับผม
ใช่ครับ ใกล้พุทธมณฑลสาย1สาย2เนี่ย
สาย1สาย2เอาง่ายๆคือ
ครับผม
search ใน Google ว่าโพสฟิตเนส
วงแหวนเซ็นเตอร์
วงแหวนเซ็นเตอร์
ครับผมขึ้นเลย
ที่ปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ
ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันบางจาก
ฝั่งตรงข้ามปั๊มน้ำมันบางจากเจอเลยแน่นอนปั๊บไอ้ยอดู ดูครับจัดว่าเด็ดครับผมนี่
สวัสดีครับพี่ตูน
สวัสดีครับผมนี่เรารู้จักกันมานานแล้วนะครับผม
ได้รู้จักกันมานาน
บอกแล้วว่าคนนี้คือเคยคว้าแชมป์ประเทศไทยทุกคนที่เห็นวันนี้คือแชมป์ประเทศไทยรัวๆแน่นอนครับผมแต่ว่ามาคัดตัวว่าใครจะได้ไปแข่งเวทีไหนเท่านั้นเองสภาพวันนี้เป็นไงบ้างครับผม
สภาพวันนี้มาประมาณ 40% ครับ
40% อันนี้ไปอาบน้ำที่ไหนมาหรือเปล่าครับเนี่ย
พอดีเพิ่งลงมาจากเวทีเมื่อกี้แล้ว
โอ้ my god ทำไมตรงกลางมันลึกขนาดนี้ครับเนี่ย
ถ้าอยากจะเริ่มต้นนะครับต้องศึกษาหาความรู้ก่อนครับแล้วเริ่มต้นครับเริ่มต้นให้ถูกวิธีถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราเข้าไปหาคนที่เขาอยู่ในฟิตเนสเล่นมานานๆปรึกษาได้เลยครับ
หาความรู้ก่อน ครับผม อ่าฮะ ครูพักรักจำก็ได้หรือแอบดูเขาก็แอบดูเธออยู่นะจ๊ะก็ได้แล้วก็ถ้าใจกล้าหน่อยก็เข้าไปถามเขาเลย
ใช่ครับ ใช่ต้อง ครับ
อ๋อแต่ถ้าเป็นเราเราเลือกอะไรครับ
เราแอบจำดีกว่าครับ
แอบจำก่อนแรกๆไม่ค่อยกล้าเข้าไปคุยใช่ไหม
เรายังไม่ค่อยกล้าครับ
เหมือนกัน
ใช่
โอเคครับผมอันนี้คือเล่นมานานกี่ปีแล้วครับผม
ผมเล่นมาประมาณ11 ปีแล้วพี่
11 ปี
ครับผม
โอ้ my god ติดทีมชาติเนี่ยใช้เวลานานไหมครับตั้งแต่เริ่มต้นในการมีความฝันแล้วติดทีมชาติเลย
โอ้ 7 ปีนะครับจะติดใช่ครับเพราะว่า
7ปีหุ้ยไล่กับผมเลยอะไล่กับผมเลยของผมนี่ 2013 14มาติดทีมชาติ
ใช่ ครับ
2019
ใช่พอๆกัน
เราไล่กันเลยนะ
ใช่ไล่ๆกันเลยพี่
โอ้จับมือเลยครับผม
ครับ
โอ้โหนี่คือบอกเลยว่าหุ่นเขาโหดมากแล้วผมเป็นคนที่ชอบ body เขามากนะครับเพราะว่าเขาเล่นขาแล้วแบบว่าเอวเขาเล็กนิดเดียวอะ
ครับ
หลังสวยมาก
ขอบคุณครับพี่ตูน
ก็ยังไงปีนี้ก็ขอให้ได้แชมป์รัวนะครับผม
ครับ
งั้นขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ตูน
ครับผมนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่เป็นแบบคนที่แบบว่าประกวดแล้วประสบความสำเร็จในเวทีนี้มานะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นไอดอลของผมมาตั้งแต่สมัยพี่ก็เป็นนายแบบแล้วแต่วันนี้คือดีใจมากที่ได้เจอพี่เขานะครับผมวันนี้พี่อาร์ตนะครับครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นอดีตแชมป์โลกกี่สมัยครับพี่
สองสมัยฮะ
สองสมัย
แต่แข่งมาสี่ครั้งแล้ว
ครับผม
ได้สองสมัยที่สองครั้งหนึ่งที่สามครั้งหนึ่ง
เรียกว่าสะสมประสบการณ์ในการแข่งมาหลายปีมากๆเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
น้องๆที่อยู่ทางบ้านครับเขาอยากได้แรงบันดาลใจหรือว่าได้แง่คิดในการที่ทำไมเขาถึงต้องเข้าฟิตเนสครับพี่
คือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันเสียเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันทำให้ตูนมีวันนี้
ครับผม
ทำให้ผมมีวันนี้
ใช่ครับผม
หลายๆคนที่มองว่าเราเป็นไอดอลเนี่ยเพราะว่าเราทำมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าการเริ่มต้นงอกๆแงกๆของเรานี่แหละ
ครับผม ครับผม
แรกๆไม่มีใครเล่นเป็นหรอกฮะแต่เล่นไปเล่นมาผมว่ามันก็ทำให้เรา body ดีขึ้น
ครับผม
งานมันก็มีเนาะ
ครับผม
PR ก็ได้
ครับผม
ทำอะไรจริงๆแล้วการหุ่นดีหน้าตาดีหรือทุกอย่างดีเนี่ย
ครับพี่
สมัครงานง่าย
หุ่นเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่ง
ใช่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 คือทุกอย่างมันจะครอบคลุมหมดแล้วจริงๆแล้วการออกกำลังกายไม่เคยทำร้ายใครเลยจริงๆ
อ๋อ ครับผม
อย่างน้อยก็สุขภาพดี
ถ้ามีน้องๆทางบ้านที่เขารู้สึกแบบว่าพี่ครับผมเล่นมา3
ครับ
เดือนแล้วผมรู้สึกท้อมากเลยอ่ะผมจะต้องเริ่มต้นในการที่เอาตัวเองกลับมายังไงดีครับพี่
คือจริงๆแล้วเรามองเรามีไอดอลของแล้ว
ครับผม
ไอดอลของเราไม่มีใครทำแค่3 เดือนหรือ4 เดือนหรือปีเดียว
ครับผม ครับผม
ทำเรื่อยๆให้เป็นกิจวัตรประจำวันทำให้มีความสุขทำให้สนุกกับมัน
ครับผม ครับผม
แล้วมันจะไปเอง
ครับผม
จริงๆแล้วแค่นั้นเนี่ย
อีกคำถามหนึ่งครับถ้าวันไหนไม่ได้เข้าฟิตเนสพี่อาร์ตรู้สึกยังไงครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยคือเอาจริงๆนะวันไหนไม่เข้าสบาย
วันไหนได้เข้าสบาย
แต่เราเข้า5 วันไงจันทร์ถึงศุกร์ช่วงนี้ไม่มีแข่งเราเลิกแข่งเรา
อ๋อครับผม
retire ปุ๊บเราก็พัก2 วันเสาร์อาทิตย์แต่ก็ยังซ้อมอยู่5
ครับผม
วันติด
อ๋อครับผม
เพื่อซึ่งอะไร
ครับผม
เราก็อยากให้ตัวเองดูดี
ครับผม
ยิ่งอายุเยอะ40แล้ว
ครับผม
40แล้วมันไม่ใช่เด็กแล้วถ้าพี่ไม่ได้ออกกำลังกายอายุขนาดนี้แก่แล้วนะ ใช่ไหม
คำถามข้อสุดท้ายครับพี่
ครับ
พี่คิดยังไงกับคำว่าผมอยากเล่น7 วัน 7 วันเลยอ่ะผมไม่พักเลยสักวันสำหรับพี่คิดยังไงครับ
พี่ว่ามันเกินไป
ผู้ชมทางบ้านตั้งใจฟังดีๆนะครับผม
นะฮะเพราะว่าคนเราควรจะมีสังคมและครอบครัว
ครับผม
การที่ คุณอย่าทำตัวเหมือนหมาล่าเนื้อ
ครับผม
อยากจะได้กล้ามสุดท้าย คุณไม่มีเพื่อนรอบข้างเลย
ครับผม
สุดท้ายคุณก็ต้องมีสังคมอยู่ดี
ครับผม
คือการออกกำลังกายคุณก็ต้องมีการพักผ่อน recovery กล้ามเนื้อ
ใช่
ไม่ใช่โถมทำไป7
ครับผม
วันไม่มีเหตุผล
ใช่ครับผม
ไม่มีเหตุผลที่จะทำไปไม่ได้ดีสุดท้ายไอ้คนทำ5
ครับผม
วันกลับชนะด้วย
อ๋อครับผมเพราะว่าวันพักมันก็เป็นการ recovery จิตใจเราให้รู้สึกเหมือนเราได้พักผ่อนด้วย
ใช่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  คือการคุมมาทั้งอาทิตย์ มันควรจะมีการ cheat อยู่แล้ว ก็คือวันที่เป็นสังคม การ cheat ก็ทำให้กล้ามเนื้อพัฒนาได้ดี เติมไกลโคเจนให้กล้ามเนื้อใช่ไหมซึ่งถ้าเรามาคุม7วันแล้วมันจะเอาอะไรมาโตอ่ะ
ครับผม อ๋อ
ใช่ไหมมันก็แกลนแกลนอยู่งั้นเหมือนกรรมกรที่เขาทำงานหนักๆเขาก็จะแห้งแกลนแกลนแต่เราอยากได้กล้ามเนื้อเราอยากสร้างกล้ามเนื้อ
ครับผม
เราควรจะมีการกินการพักการพักผ่อนให้ดีด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับขอดูท่าโพสหนึ่งท่าครับพี่ต้องบอกว่าพี่อาร์ตเนี่ยเป็นคนที่หัวไหล่แล้วก็เชฟอ่ะติดอันดับคนที่สวยที่สุดเลยนะ
ครับ แทบจะหายหมดแล้วตอนนี้
ขอลองแบบอย่างนี้ดูได้ไหมครับพี่ครับผมอ่ะหนึ่งท่าครับผมปั๊บโยคุณดู
โอเคโอเคครับ
คุณดูคุณดูหัวไหล่เราดูนี่ดูนี่ดูอันนี้คือโอ้โหดู โอ้โหดูเห็นไหมครับ ผู้ชมทางบ้านมีกำลังใจแล้วใช่ไหมครับผมตามนี้นะยังไงขอบคุณมากครับพี่ครับ เข้าเส้นชัยแล้วผู้ชมครับผมคือจะบอกว่าในงานก็มีจุดถ่ายรูปที่เป็นนิทรรศการแบบนี้ด้วยนะครับผมเพื่อทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนเราอ่ะเข้าใจความรู้สึกของนักกีฬาที่เขาลงแข่งกันด้วยนะครับผมจะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราเหมาะสมในการมาถ่ายรูปที่นี่นะครับผม ที่ผ่านมามีการแข่งขันซีเกมมาทั้งหมดกี่ครั้งประวัติอยู่ตรงนี้เลยครับผมแล้วก็โลโก้ของแต่ละงานใครเป็นเจ้าภาพจัดที่ไหนปีอะไรคืออันนี้มีประเทศไทยเป็นเจ้าภาพหลายรอบหน้าที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับผม นี่ครับผมฝั่งนี้เลยคือจะมีนักกีฬาที่แบบว่าเคยลงแข่งแล้วก็สร้างชื่อเสียงในมหกรรมกีฬาซีเกมแต่ละชนิดของกีฬาแล้วแบบว่าดังมากบางท่านนี่คือคนยุคนี้นี่คือไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าคือใครนะครับประวัติบอกไว้หมดเลยนะครับว่าคือใครอะไรยังไงกลับมาดูยังรู้สึกชื่นใจเลยครับว่าบ้านเรามีคนเก่งๆเยอะมากนะครับผม6เหรียญทองดูครับนี่มีบอกมาเลยนักยกน้ำหนักสุดยอดครับผมครับผมนี่ก็ขอนั่งนะฮะนั่งเพื่อให้ต่ำกว่าพี่ๆนักกีฬาทีมชาตินะครับผมแล้วก็จะบอกว่าเป็นไงบ้างล่ะครับบรรยากาศงานในวันนี้จุใจไหมครับผมจะบอกว่ามีงานทั้งหมด2วันนะครับมีวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับผมสำหรับท่านใดที่มาแล้วรู้สึกว่าไม่ทันพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้กำลังใจจากในงานวันนี้เต็มที่เลยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ